สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NYLA Board Sport นะครับผมวันนี้เนี่ยคือเราหายไป1คนคือวีวี
ลิตา
นั่นแหละที่หายไปเนี่ยเพราะว่าไปเปลี่ยนชื่ออยู่เดี๋ยวเราถอดแมสนิดนึงเดี๋ยวคนดูเนี่ยจะแบบไม่รู้เพราะจริงๆที่เราไปตรวจมาแล้วไม่ได้เป็นนะครับผม
อ๋อ ที่เป็นโควิด
ไม่เป็นโควิด
ไม่ได้เป็นเอดส์ <laughs> คือจริงๆเนี่ยเราใส่แมสตลอดเวลาทั้งวันแล้วก็คือเราทั้ง3คนเนี่ยคือไปตรวจมาแล้วไม่เจอเนาะ
ค่ะ ไม่เจอโควิด
โควิด
ไม่เจอหมอ <laughs> ที่นี่เนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการของป้องกันเยอะมากๆมาตรการดีจริงๆแล้วก็คือช่วงเวลาเล่นนะครับแบบเป็นรอบๆเลยใครจะมาเล่นเนี่ยก็คือดูเวลาให้ดีๆนะที่นี่นะครับเรามีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ที่นี่นะคะเขามีทาง pump track ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยใช่ไหม
อืม
ยาวที่สุดใน Southeast Asia เลยแล้วก็จะมีอะไรนะ
มี bowl ด้วย
มี bowl ด้วยมี wake ด้วยโห wake อันนี้แบบนี่
อันนี้บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน
บรรยากาศดีมากๆนะครับผมแล้วก็แบบเนี่ยมี
เดี๋ยว insert ให้ดู
พี่ๆน้องๆนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลาน craft นะครับผมนี่
ใหญ่มาก
สำหรับคน ใช่คนเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับผมโหบอกเลยว่าที่นี่แบบดีมากเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับผมค่าเข้าอะไรเอ่ย
คือ
ถ้าเข้าถ้าเล่นตรงนี้ก็50 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเล่นใน
50 บาท
track 150 บาท
ก็จะเจอน้องน่ารักคนนี้ชื่ออะไรเอ่ยเรา
ชื่อไมอามี่ค่ะ
แล้วก็มาสแกนตรงนี้นะครับผมอุณหภูมิปกติเข้าได้
ทุกคนอันนี้เข้ามาถึงแล้วนะคะ ก็จะเจอกับนี่เลยลานใหญ่ๆ
ครับ
อันนี้ก็คือสามารถถ่ายเซิร์ฟสเก็ตได้ตามแบบฟรีสไตล์เลย
เราเจอเจ้าของสนามนะครับพี่พีททองเจือของนี่เราจะไปหาพี่พีทกันแล้วก็เดี๋ยวให้พี่พีทเนี่ยแนะนำสถานที่กันสวัสดีครับสวัสดีครับได้เจอพี่พีทตัวเป็นๆนะวันนี้มาอยู่ที่นี่นะครับผมตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
สวัสดีครับ ตรงนี้ชื่อ S Space Pumper อยู่รังสิตซอยคลองหลวง 17 วิ่งทางด่วนรังสิตนะครับ ลงมาอีกกิโลเดียวก็ถึงซอยเลี้ยวเข้ามาเลย คือเป็น pump track ที่ยาวแล้วก็ใหญ่ที่สุดในเอเชีย แล้วก็มีลาน carve ข้างนอกที่เราเห็น
พี่พีทแล้วอันนี้คืออะไรบ้างครับผมนี่เลยอันนี้คืออะไรสำหรับคนที่ไม่เคยมีของใช่ไหมเอ่ย
เป็นบอร์ดที่ให้เช่าของ Space Pumper
มีบอร์ดให้เช่าด้วยนะครับผม
ให้ทดลองเล่น แล้วก็จะมีชุด safety ที่เป็นหมวก พวกอุปกรณ์กันล้มต่างๆ มีครบชุดให้เช่าเลย แล้วนี่ก็น้องเซย่า
โอเค น้องเซย่าสวัสดีครับผมสวยกว่าที่เราเคยเจอนะน้องเซย่ามาทุกวันหรือเปล่าเอ่ย
มาทุกวันเลยค่ะ จริงๆแล้วนอนที่นี่เลยค่ะ
พี่พีทนอนที่นี่ด้วยป่ะครับเนี่ย
อยู่ที่นี่ฮะ ดูแลสนามไม่ได้กลับบ้านมาจะ2 เดือนแล้วครับ
เดี๋ยวพี่พีทพาไปเล่นด้วยได้ไหมครับผมให้เซย่ามาโอเคครับผม
โอเค
ไปเราไปเล่นกัน ตอนนี้เราอยู่กับ
เซียค่ะ
เซย่ากับ
แล้วก็โรเตอร์ค่ะ
โรเตอร์นะครับส่วนพี่บามเฮลิคอปเตอร์ เรียกว่าสนามอะไรนะ
เป็นร้านค้า
ลาน craft เนาะขอดูบอร์ดของแต่ละคนหน่อยเริ่มจากวายก่อนวายของเราใช้อะไรเอ่ย
ของไว้เป็นเซิร์ฟสเก็ตของคาร์เบอร์นะคะ เล่นดีเล่นดี
ข้อดีเนี่ยแนะนำสรรพคุณของเขาหน่อยเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตัวนี้เป็น bushing นะคะ เป็น truck bushing
bushing คือตัวนี้ใช่ไหมซื้อเปลี่ยนได้
ใช่
bushing ตัวนี้
ใช่มันจะมี 2 ระบบก็คือระบบ bushing กับระบบสปริง feeling ก็จะต่างกันนิดหน่อย
สปริงเพอันนี้ cover
ของหนูก็ cover เหมือนกันค่ะ
truck สปริงใช่ไหม
เหมือนกันใช่ไหม
อย่างอันเนี้ยก็คือเรียกว่า truck สปริงก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง
บาย
ถ้าเป็น bushing ก็จะแบบคิดว่ามันเหมือนเซิร์ฟจริงมากกว่า
ถ้าอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
มันก็เหมือนแต่ว่ามันจะค่อยๆกว่า
จะค่อยๆ
ต้องใช้ความ
Jet fuel
กว่า
รู้สึก
เลยอันนี้ไม่ใช่ของ
Duster
Duster เป็นยังไงบ้าง
ดี
ดี <laughs> ไม่กล้าพูดเยอะแต่ว่า truck สวยมากนะครับของเทนซออันนี้ก็เล่นได้นะเดี๋ยวให้น้องโชว์ดูของเราคืออะไรเอ่ยซันคูเป็น cruiser เนาะ
ใช่ค่ะเอา
นะครับ
อ๋อซื้อจากไหนนะคะ ร้าน NYLA ค่ะ
อันนี้คือเป็นสไลด์นะค ครับผมเป็น truck spring ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดีดีมาก NYLA มีขายเหมือนกันนะครับผม เราจะเล่นยังไงยังไงดี
ได้เหรอ
เล่นท่าเหรออ่ะเล่นท่าตามอ่ะไปค่ะไปมีท่าไหนบ้าง
ท่าหนูเล่นท่า
ท่าสวยมากเราอยากได้ท่าสวยๆไงพื้นฐานมันควรจะยังไงดี
ถ้าสวยหนูว่าต้องใช้ทั้งตัวค่ะแบบใช้ไหล่ด้วยตัวด้วยคุณครูหนูสอนไว้ให้ทำอย่างนี้ค่ะ
ทั้งตัว แล้วมือล่ะแล้ว
ฉันไต่ขึ้น
ปวดแขนหน่อย
จริงๆมือสำคัญนะมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดแบบเราก็ไม่รู้ว่า
ใช่ค่ะ
จะยังไงอะไร
เดี๋ยวเราจะให้เซย่านะคะสอนเราไปเรื่อยๆตามแนว
ครับ
wave bank อันนี้เนาะ
เซย่าท่าเนี่ยคือสมมติว่าคนเพิ่งเริ่มเล่นแล้วบอกว่าท่ายังไม่สวยเนี่ยหนูมีแบบอะไรแนะนำไหม
จริงแล้วหนูว่าต้องใช้ทั้งตัวค่ะ อย่างเช่นไหล่แล้วก็ทุกอย่างเลยค่ะเพราะส่วนมากทุกคนจะใช้แค่แบบว่าเอวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่นี่รู้สึกว่ามีคุณครู
ใช่มีครูฝึกด้วยค่ะ
ทุกวันไหมเอ่ย
ทุกวันเลยค่ะ
เพื่อนๆบอกว่ายังหาคุณครูฝึกเซิร์ฟสเก็ตไม่ได้ให้ดูท่าของน้องเซย่าบอกเลยว่าต้องมาเรียน
ค่ะใช่
หนูสอนด้วยหรือเปล่า
เออหนูยังไม่สอน
ไม่สอนเหรอถ้าเกิดมีคนอยากมาสอนด้วยล่ะ
ค่ะ ก็ได้ค่ะรับค่ะ
ได้ด้วยเหรอราคาพิเศษได้ไหม
รู้นะคิดอะไรอ่ะ
โอ้
ทำมือด้วยนะทำมือด้วยนะโอเค
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
โซน Bowl ค่ะ
โซน Bowl นะครับ
ตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการจำลองคลื่นซึ่งอาจจะไม่เหมือน wave bank ต้องฝึก wave bank ข้างนอกก่อน ตรงนู้นมันจะได้basic เรื่อง front turn back turn snap ต่างๆ ก็จะมาเล่น pump track เสร็จแล้วจาก pump track ก็จะมาวิ่งใน bowl สามารถเริ่มต้นตั้งแต่ beginner ก็คือลงไปแล้วก็ roll ไปแล้วก็หัดกระจายน้ำหนักพอเริ่มเล่นคล่องแล้วเนี่ยเราก็จะใช้วิธีการเล่นที่เหมือนมีท่าที่เป็น surf มากขึ้น ถ้า surf เนี่ยคือเวลาขึ้นไปข้างบนปุ๊บเนี่ยเราจะไม่
โอเคครับ
pop ล้อหน้าขึ้นมาแล้วก็เลี้ยว เราจะขึ้นไปแล้วก็ใช้ตัว turn ขึ้นมาถ้าเหมือนเวลาไต่คลื่นอยู่หมดเลย
สองคนนี้เนี่ยมืออาชีพมากๆเลยนะอันนี้เล่นครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก ไวอ่ะ
ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกลงโบ
ครั้งแรกเหมือนกันเหรอพี่พีทนี่คือครูของเราเลยใช่ไหมครับ
คนนี้คือโปรที่นี่ วันธรรมดาทั่วไปเนี่ยจะมีพี่ๆมาเล่นเยอะ ทุกคนก็จะเป็นเพื่อนกับโรเตอร์หมด ใช้คำว่าเชี่ยวชาญตรงนี้พอสมควร
เตอร์สอนนะเอาแบบว่าพื้นฐานเล่นวันแรกเนี่ยควรจะได้ท่าอะไรบ้าง
Okay.
ถ้าแบบเราถนัด back turn หรือ front turn อย่างเงี้ยวันแรกแค่วนเป็นวงกลมเหมือนก็ได้ค่ะเล่นวันแรกควรจะได้แบบ back turn กับ front turn ให้เลี้ยวทั้งซ้ายขวาได้เลย
ไอเตอร์สาธิตก่อนดีกว่าสาธิตก่อนดีกว่า
ตรงหน้าประตูนะเตอร์สาธิตก่อน ต่อไปสองสาวเอาใครก่อนต่อยิงฉุบเลยพี่พีครับถ้าเกิดเราไม่เคยลงมาก่อนเลยเนี่ย
เตอร์ต้องมาสาธิตวิธีสำหรับ beginner ตรงนี้
เบส ใช่
อันนี้คือวันแรกนะขอแค่นี้พอ
อันนี้ก็ยากแล้วนะ มุกก่อนเราจะเริ่มจากมุกก่อนมุกซ้าย
ใช่
ทีนี้ถ้าพอเราลงเสร็จปุ๊บแล้วเราจะเลี้ยวอะครับ
เวลายืนอ่ะเอาท่ายืนก่อนถ้ายืนกับบอร์ดอะเท้าเราเนี่ยต้องอยู่ข้างหลังน็อตนิดนึงขาเนี่ยกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าไม่ใช่เกินไปเท้าหน้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเท้าหลังก็อยู่ประมาณนี้ได้ลักษณะการยืนนะครับย่อลงนิดนึงมือซ้ายเนี่ยจะอยู่เหมือนว่าเราจะจับหัวเข่าแต่เราไม่จับพออยู่ท่านี้ปุ๊บเนี่ยหัวไหล่ข้างหน้ามันจะนำลงไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วพอ drop เนี่ยใช้ขากดลงไปนิดนึง
ค่ะ
บอร์ดมันก็จะลงไป
ค่ะ
พอลงไปปุ๊บพอขึ้นไปข้างบนเนี่ยพอถึงเนินนู่นถ้าเป็นไปได้อย่าเพิ่งรีบเลี้ยวพยายามดันให้ความรู้สึกตัวเองเนี่ยเหมือนบอร์ดมันจะออกไปข้างนอกแต่มันไม่ออกหรอกให้มันขึ้นพอบอร์ดเริ่มเงยขึ้นไปเนี่ยเราจะยืดตัวขึ้นมาแล้วก็บิดเอวช้าๆบิดเอวถ้าบิดแรงๆตัวจะกระเด็นลงมาไม่ได้กระเด็นแรงหรอกแต่บอร์ดกับตัวมันจะแยกที่กัน
ค่ะโอเค
เดี๋ยวถ้าไปเก็บให้
พอขึ้นก็ยืดพอขึ้นไปถึงข้างบนปุ๊บเนี่ยเปิดหัวไหล่ข้างนี้กลับ
ค่ะ
แล้วก็หันกลับมามองจังหวะนั้นเนี่ยบอร์ดมันจะ turn ลงมาเอาแค่นี้ก่อนลงมาฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันเปิดหัวไหล่ฝั่งนี้ที่จะเลี้ยวแล้วก็หันกลับมาเมื่อไหร่ที่หน้าเราไปทางไหนบอร์ดมันจะไปทางนั้น
โอเค
เอาเท่าที่ได้ยังไม่ต้องทำอะไรพิสดารมากก็ลองดู
ได้ทำได้
แจ๋ว
ได้อยู่ได้อยู่
เลี้ยวได้อ่ะโอ้โหสร้างความกดดัน
แค่นี้ถือว่าเมื่อกี้ปัญหาคือหันกลับมามองน้อยไปเหมือนตอนเปิดหัวไหล่กลับอ่ะน้อยไปแล้วหันมามองน้อยไปเหมือนอยู่ตัวยังอยู่ตรงนู้นแต่เลี้ยวดีแล้ว โอเค ดีแล้วประมาณนี้ถูกต้องโอเคเลี้ยวกลับโอเค โอเค
เนี่ยไปจะติดตรงนี้แหละ
มาถึงตรงนี้ต้องเปิดหัวไหล่ผิดข้างใช้หัวไหล่ฝั่งนี้
อย่างนี้เหรอ
พออยู่ขึ้นมา
ค่ะ
หัวไหล่ฝั่งนี้เปิดแล้วก็ย่อลง
ไปกูฟี่นะคะ
คือถ้าอยู่เปิดหัวไหล่ฝั่งนู้นมันผิดอยู่ต้องเอาหัวไหล่ข้างที่จะลงเปิดถ้าอยู่บอกอยู่เป็นกูฟี่เนี่ยไหล่ข้างนี้ก็ได้แต่สุดท้ายแล้วอ่ะตอนลงเราต้องข้างนี้ลง ใช่ไหมก็เปิดข้างนู้นกับเปิดข้างนี้คืออันเดียวกัน
พอมันขึ้นมาแล้วบอร์ดมันเป็นอย่างเงี้ยก็คือแบบไปไม่ถูกแล้ว
ถ้างั้นถ้าอยู่คิดว่าฝั่งนี้ก็ลองเอาฝั่งเนี้ย บิดกลับมาแล้วหันมามองด้วยไม่ใช่หน้าต้องหันกลับมาถ้าหน้าอยู่ตรงไหนบอร์ดมันจะอยู่ตรงนั้นน้องไม่หันบอร์ดมันก็อยู่ที่เดิมหันหน้ามาบอร์ดถึงกลับมา เมื่อกี้ถ้า you ฝึกอีกหน่อยเนี่ย you สามารถ roll กลับไปกลับมา 4-5 รอบได้เลย โอเค เห็นไหมเขาเปิดแล้ว เราทำให้ดูอีกทีนึง เปิดหัวไหล่แล้ว
ตาเราไม่ไปจะเป็นยังไงอะ
มันจะอยู่กับที่
ลองทำแบบสายตาไม่ไปให้ดูหน่อยได้ไหม
หน้านิ่งมาก แค่ไข่อยู่แค่ไหนเดี๋ยวลงอันนี้คือครั้งแรกเลยนะครับผม
พอขยับได้ก็กดเข่าลงนิดนึงแล้วขึ้นเลย
แล้วเวลาเลี้ยวครับ
เมื่อกี้รู้สึกยังไงตอนที่เลี้ยว
ถ้ามองตามที่พี่พีบอก
โอเค
มันไปของมัน
ใช่ถูกต้องพอไปถึง mark เนี่ยเราจะไม่รีบเลี้ยวต้องเหมือนกั้นใจไปอีกนิดนึงกั้นใจปุ๊บก็หัวไหล่ก็มาแล้วก็หันหน้ามาแล้วเดี๋ยวข้างล่างมันมาโดยที่ต้องย่อด้วยถ้าตัวตรงๆมันจะไม่ค่อย turn มันจะ โอเค
เลี้ยวไม่ไปครับผม
พอขึ้นปุ๊บก็ไหล่มาเลยแล้วหันมามองยืดตอนขึ้นน่ะไต่ขึ้นไปครับพอเริ่มขึ้นก็ยืด
ยืดแล้วก็เลี้ยวเลยนะครับ
เลี้ยวโดยที่เปิดหัวไหล่แล้วก็ย่อลง ไป พอเริ่มขึ้นไปปุ๊บอะหันไปมองทางนู้นแล้วครับ
โอ้
เหตุเกิดคือน้ำหนักมันต้องอยู่ข้างหน้าเยอะกว่า แล้วเมื่อกี้น้ำหนักไปอยู่ข้างหลังหมดเลยบอร์ดเลยเหาะอย่างที่น้องก็ประคองไว้ได้เนี่ยบอร์ดจะอยู่กับเท้าเราเลี้ยวได้สัก turn นึงก็ยังดีไหล่ยืด
โอ้ย <laughs> จริงๆต้องใส่สนับด้วยนะเอ้ยไม่ใช่กระจับ เมื่อกี้ถือว่าเลี้ยวได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ถือว่าโอเคแล้ว แต่พอขึ้นอันที่สอง you ลืม อันแรก you ทำได้ ก็ต้องทำให้เหมือนอันแรก แต่อันที่สองอ่ะขึ้นไปแล้ว you ไม่ยอม turn turn เนี่ยมันมาตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปแล้วก็ยืดบิด
ก็ต้อง
แล้วก็มันก็จะแล้วกดหัวเข่ามันก็จะจริงๆไม่ค่อยยากถ้าจับจุดได้พอเริ่มคล่องแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นสนุกมากๆ
มามุกทุบวงกลมนี้เลยนะ
โอเคสวย อ้าวโอเคแจ๋ว
สนุกเขาบอกสนุกสนุก
ใน bowl เราจะไม่ปั๊มกัน คือเราจะใช้แรงเหวี่ยงอย่างเดียว ถ้าเมื่อไหร่เริ่มปั๊มเนี่ยมันจะช้า เส้นที่ทำไว้เนี่ยพวกเขาจะไต่ขอบเยอะ สวยแล้วครับอย่างเมื่อกี้เลยครับ อย่าลืม ขึ้นไปยืดย่อเดี๋ยวจะบอกจังหวะยืด เวลาย่อก็กดหัวเข่าข้างหลังลงนิดเดียว แต่จริงๆถ้าเวลาเตอร์เล่นที่เขาเล่นหนักๆเมื่อกี้ตอนที่เขา turn กลับแรงๆหัวเข่าก็จะกดแบบฟึบจังหวะที่กดหัวเข่าเนี่ยคือจังหวะที่มันจะเป็น sprint ให้บอร์ดมันมี speed ยืด โอเค ยืดแล้วก็ย่อ
ไปวาย
you ทำได้แล้วแต่ยืดย่อให้มันแม่นอีกนิดนึงยืด
ไม่เหรอ
ย่อลงมา
เฮ้ยได้
แนวนั้นแหละแนวนั้นแหละหาให้เจอ
พอแบบลงไปแล้วมันหมดความเร็วแล้วคือเราก็ต้องขึ้นมาเพื่อที่ลงไปใหม่ใช่ไหมคะ
ต้องใช้วิธี drop เพราะ drop มันจะเป็นตัวสร้าง speed วิ่งแล้วก็ค้าบนเส้นต่อกันให้ดูเหมือน
อ๋อเพราะมันแรง
surf อ่ะ อันนี้จะเป็น advance ขึ้นเดี๋ยวลอง
มากเลยอ่ะอยู่ขอบเลยอ่ะ
ใช่นี่เขาไม่เข้าใจ
คล้ายๆพี่ปาล์มเลยฮะต่างกันนิดเดียวน้องเก่งเลยครับ พี่พีครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่า pump track นะครับ
จริงๆอ่ะเราข้าม stage ถ้าย้อนกลับไปดูช่วงต้นของ episode นี้เราจะวิ่งกันที่ Wave Bank ที่เห็นน้องโรเตอร์ carve มา นั่นคือฝึก basic ในการ front turn back turn แล้วก็การกระจายน้ำหนักการเลี้ยวกลับฝั่งที่เราถนัดฝั่งที่เราไม่ถนัด พอคล่องปุ๊บเนี่ยจะเข้ามาใน pump track เวลาลอยลอยลอยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการยืดแล้วก็ย่อให้ถูกจังหวะเสร็จแล้วพอยืดย่อถูกจังหวะปุ๊บเนี่ยพอถึงโค้งเนี่ยที่เราพยายามเลี้ยวที่ฝึกข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ได้ใช้หมดเลย พอคล่องปุ๊บถึงจะย้ายจาก pump track เข้ามาใน bowl ก็จะมีพื้นฐานทุกอย่างครบก็จะเริ่มเลี้ยวยืดย่อ back turn front turn ง่ายมาก
ลำดับก็คือเริ่มฝึกจากลานนู้นก่อนแล้วก็
ลานบนพื้นเรียบ
เรามาพื้นเรียบ
แล้วก็ขึ้นเป็น wave bank
ฝึก เลี้ยวฝึกอะไรก่อน
ใช่ แล้วเป็น wave bank ยาวๆไม่
แล้ว ก็ ถึงไป
wave bank
pump track เนาะ
ใช่
pump track เสร็จแล้วก็จะเป็น bowl เป็นด่านสุดท้ายนะคะ
ใช่ก็จริงๆแล้วมันทั้งหมดมี 4 ด่านฝึกหัดที่นักเซิร์ฟสเก็ตควรที่จะฝึกให้ได้
ค่ะ
พอฝึกได้ปุ๊บ ครบ 4 อย่างที่เหลือก็มันอย่างเดียวเลยใช่
มันอย่างเดียวเนาะโอเค
เป็นการเรื่องของการ burn
อยากฝึกก็ครบจบที่นี่ที่เดียว
<laughs> ต่อไปคงต้องเป็น pump track racing แล้วเนาะ
ครับได้ครับได้ครับ
pump track ก็มันครับ ถ้าวิ่งจนคล่องเนี่ย เราจะไม่เหนื่อยไม่เหงื่อไม่หอบเพราะว่าจังหวะมันจะได้แต่แรกๆ ถ้าไม่ได้เนี่ยพอจับจังหวะไม่ค่อยถูกเนี่ยทุกอย่างมันจะเร็วมากไปหมดเลย
อืม
เพราะไหนจะต้องเจอเนินต้องพยายามปั๊มแล้วก็เลี้ยง balance ต้องกดเท้าหน้าไว้อะไรเยอะแยะ แต่ว่าจากที่น้องเล่นสองคนเนี่ย pump track ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่สนามที่นี่โรเตอร์ทำเวลาไว้ได้ค่อนข้างเร็วเร็วที่สุด
เท่าไหร่ครับ
ไม่บอกเวลาจริงดีกว่า เวลาจริงไม่บอกแต่จะบอกเวลาที่ไม่ควรจะวิ่งต่ำกว่าสัก 55 วิต่อรอบ
อ่าโอเค
55 วินาที
เดี๋ยวมาทำลายสถิติดูว่าคนไหนช้าสุดอะแล้วมีบทลงโทษ
คราวที่แล้วพี่ปาเอาหน้าลงนะคะจำได้ไหม
วิ่งได้สักนาทีนึงก็เฟี้ยวแล้ว นาทีนึงไม่รีบ แต่ว่าจะอธิบายให้ฟังสั้นๆถ้าเห็นพวกขีดแดงๆไหม ขีดแดงๆตามเนินจะเป็นจุดที่ใช้เพิ่ม speed พอมองเห็นเส้นแดงเนี่ยวิธีคือช่วงที่ปั๊มเนี่ยจะปั๊มให้หนักขึ้น สร้าง speed พอไปถึงตรงนั้นอ่ะเราก็จะใช้วิธีเหวี่ยงผ่านไป ตอนที่พุ่งเข้าไปตรงเส้นแดงเนี่ยเราจะพุ่งทิ่มเข้าไปขอบในแล้วก็ขึ้นไปตรงกลางก่อนออกเนี่ยพยายามขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะได้ตัดลงมาเพื่อที่จะเป็นการ
ความเร็วใช่ไหม
ใช่ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ทิ้งแล้วก็ drop ออกไป ตามแบงค์ต่างๆที่มีเส้นแดงเนี่ยจะเป็นจุดให้พักวิ่งไปแค่จากโค้งหนึ่งตรงจุดสตาร์ทไปถึงโค้งหนึ่งเนี่ยถ้าดูแล้วหมดแรงแน่ก็ขึ้นไปแล้วก็ drop ลงมาได้ทีละ session เนี่ยพอมาวิ่งพร้อมกันเนี่ยเราก็จะต่อโค้งได้ไม่ต้องไปหยุดกลางทางประมาณนี้คร่าวๆเนาะไปสนุกกันเลยดีกว่าตรงนี้
ไปก็
เดี๋ยวเราจะมาแข่ง pump track กันนะครับผมใครช้าที่สุดโดนทำโทษพี่บอกเลยว่าสนามเนี้ยพี่ทำเวลาเร็วที่สุดประมาณ 30 วิต้องแบบมีอุปกรณ์ด้วยนะครับผมกันน็อกเรามีประกันหรือยัง
มีแล้ว
ประกัน
ประกันสเก็ตบอร์ดนะ
ไม่มี
มีแต่อุบัติเหตุแต่ว่าไม่รู้มันครอบคลุมสเก็ตบอร์ดไหม
มีหรือยัง
ประกันอุบัติเหตุมีแต่ว่ายังไม่มีประกันหัวใจอะค่ะ
ยังไงดี
อีอย่าง ที่ NYLA มีขายประกันแต่ว่ายังไม่เข้ามาสามารถเข้ามาสปอนเซอร์เราได้เลยนะครับช่วงนี้นะมีจริงๆมียังไม่ได้เข้ามาเต็มตัว ช่างมันเถอะครับผมเดี๋ยวเรามาแข่งกันโอไหนออกกันโอเคว่าเพื่อความแบบว่ายุติธรรมที่สุดเลยโอไหนออกว่าใครไปก่อนนะแล้วก็จับเวลาไปปุ๊บถึงตรงนี้นะถึงตรงนี้ถึงกลวยนี้นะขึ้นกลวยนี้โอเคปะ
ก็คือรอบเต็มค่ะ
ใหญ่ ก็เหนื่อยก็พักได้แต่ก็คือใครช้าสุดนั้นโดนทำโทษโอเคปะ
พี่มุกก่อน
อ๋อพี่มุกคนแรกมาขั้นแรกเป่ายิงชก ชก
ชนะได้คนสอง
เดี๋ยวอ่ะชนะคนสองไม่ใช่คนสุดท้ายเหรอ
ระบบเราเนี่ยเป็นระบบเซ็นเซอร์พอวิ่งปุ๊บผ่านคนมันจับเลยเริ่ม5 4 3 2 1 go ไปครับไปครับไปครับ
เหนื่อยมากมาถึงตรงเนี้ยหมดแรงปั๊มตั้งแต่ตอนโค้งแล้วล่ะ แล้วแบบ
ไปดูเวลาไปดูเวลา
นายเขารู้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ นาที40โอ้โหตะกี้เพื่อนไปกินข้าวมากล่องนึงอ่ะอิ่มมากเลยคือนานจัดๆอ่ะของวายใช่ไหมเอ่ยพร้อมยังโอเค let's go
กลับก่อน
ถึงแล้ว กลับไปดูเวลาครับกลับไปดูเวลา
สี่มุกให้
39เมื่อกี้ไม่หยุดไง เออ
วายนานมากอ่ะ พี่บาอ่ะเล่นเกม ROV จบไป3ตา
โอ้โห มา1 นาที
ดูอันนี้เรื่องขอยืมแผ่นของมุกนะครับ อันนี้ซันตาครูซบอกเลยว่าซิ่งจัดจัดนะ
อ่ะ
เออ
เดี๋ยวเรา
เฮ้ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปแล้วไปแล้ว นับแล้วนับแล้ว
ขาไม่ไหวแล้ว ขาร้อนจัดเลยโอ้
เดี๋ยวพี่นี่จะ3 นาทีแล้วเนี่ย จะ3แล้วมั้ง
โอ้หน้าขาไหมครับหน้าขาไหมครับเพื่อนๆไม่ได้ยืดเลยด้วยสปิริตครับผม We are the champ เราไปดูเวลาครับผมน่าจะประมาณสัก5 นาทีนะเท่าที่ดูนะนาทีครึ่ง
เมื่อกี้เล่นเล่นจ้ำจี้มะเขือเปราะกันอะนิ้วกุดไปสี่นิ้วปากยังมาไม่ถึง
โอ้เหนื่อยเกินเหนื่อยเนาะโอ้เมื่อยเมื่อยมากแล้วแบบจริงๆอ่ะมาตั้งแต่เช้า โอ้ปวดหน้าขา
สำหรับสนามที่นะคะ ก็ความยาวกำลังดีค่ะ ถ้าเกิดว่าคนแก่ก็จะแบบอาจจะเล่นไม่ค่อยไหววัยรุ่นก็เล่นกันสบายๆนะเว้ยเนาะเออแบบไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่
ประมาณ1 นาทีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าแบบคนมีอายุขึ้นมาหน่อยก็จะประมาณสัก2 นาทีอะไรประมาณนั้น
อันนี้คือบอกเลยว่าต้องแบบต้องฟิตเนาะในระดับหนึ่งเลยเพราะไม่อย่างนั้นนะโอ้โห
ก็คือถ้าเล่นครบรอบใหญ่ก็คือเอาเรื่องเหมือนกันนะ
เราทำโทษกันดีกว่าทำโทษคือยังไงนะ
ลงน้ำพี่
ใช่เหรอ
ให้พี่ปาเอาหน้าลง bowl ดีกว่านะไป
ไปแล้วเด้อนะครับผมแค่ลงธรรมดายังเสียวเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหเชไป พี่อามจะลงอ่ะแล้วก็จะแบบปั๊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 บเรื่อยๆพอดีเออ
เฮ้ยลง
เลี้ยวด้วยเลี้ยวด้วย
สงสารเนี่ยสงสารร่างกายสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอบคุณสองสาวนี้มากเลยนะ แล้วก็ขอบคุณสามที่นี่ด้วยที่ไหนนะ
ที่นี่คือ ESC Space Pumper ค่ะแท็กปทุมธานีเย้
เย้ครบวงจรจริงๆเนาะใครอยากมาก็คือบอกว่าเรียนเชิญมาเลย เรียกว่าเป็นสนาม1ใน3 top 3ของเรานะครับ ที่แบบว่าอยากจะชวนเพื่อนๆมาเล่น
Okay.
มีอะไรทิ้งท้ายไหมวาย
อยากฝากรูปอุปกรณ์ป้องกันมากกว่า เพราะวันนี้เห็นคนล้มไปแล้วแบบว่าน่าสงสารเขาร้อง
ครับผม
ใช่ร้องไห้
เออร้องไห้แบบน่ากลัวมากสำคัญมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเล่นเก่ง หรือว่าไม่เก่งก็คือต้องมี safety สำคัญมากๆค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมฝากให้ทุกคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe ช่อง NYLA Thailand ด้วยนะคะ แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ
นะครับผมถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับผมนะฮะให้แบบว่าได้ทำอะไรแบบสนุกๆให้เพื่อนๆได้แบบได้ดูกันเนาะแล้วเดี๋ยว EP หน้าเราจะแบบว่าสุ่มผู้ชมทางบ้านมาเล่นกับพวกเราดีกว่าใช่ปะ
อยากให้ทำอะไรคอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์เพราะโอ้โหคอมเมนต์ล่าสุดนี้คอมเมนต์เยอะมากอ่านไม่ทันเลยอะ
คอมเมนต์ที่ช่องเรา
ไม่ช่องใครครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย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 